ชิปปิ้งที่ทุกคนได้ยินฟ้าเชื่อว่ามีแน่นอน ต่างประเทศเขาจะเรียก custom clearance ถูกไหมเราจะแต่คนไทยเราเนี่ยก็จะอยู่กับคำนี้ ชิปปิ้งชิปปิ้งแต่ในเอกสารที่เป็นทางวิชาการเขาจะใช้สองคำนี้ แต่ปัจจุบันนี้กรมศุลกากรมันมีคำอื่นเพิ่มขึ้นมาเช่นผู้ปฏิบัติงานเกี่ยวกับการออกของอ่าเหมือนหรือไม่เหมือนกับชิปปิ้งยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะคะ
มีทางออนไลน์ตอบมานะคะ
ว่า
ว่าชิปปิ้งที่เข้าใจคือผู้เคลียร์สินค้าออกของเป็นตัวแทนออกของของบริษัทค่ะ
อืมจริงๆนั่นก็คือความเข้าใจของผู้ว่าจ้างผู้นำเข้าส่งออกไม่ได้ผิดอะไรนะคะแต่เดี๋ยวเรามาดูคำนิยามซึ่งคำนิยามนี้เป็นคำนิยามที่ถูกบัญญัติโดยกรมศุลกากรตามประกาศที่ เก้าสิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใครที่ต้องการไปสอบตัวแทนออกของ มีแน่นอนแต่ไม่ได้เบาบางแบบนี้ลึกซึ้งกว่านี้เยอะ เมื่อก่อนคำนิยามตัวนี้ยังไม่ใช่คำนี้นะสมัยก่อนบทบัญญัติเขาเรียกว่าระเบียบปฏิบัติของกรมศุลกากรเรามีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถ้าคนที่ทำชิปปิ้งมานานแล้วทันกับบัตรสีชมพู และถ้าเราไม่ได้เป็นชิปปิ้งเราเป็นผู้รับมอบทุกคนจะมีบัตรสีส้มนะคะอันนั้นคือก่อนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นั่นคือระเบียบปฏิบัติแล้วก็ถูกปรับมาเป็นประกาศกรมที่ หกสิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และก็ถูกอัปเดตให้เป็น หนึ่งแปดแปดทับสองห้าหกสี่ แต่ปัจจุบันยกเลิกทุกฉบับนะคะเหลือฉบับเดียวก็คือ เก้าสิบหกทับสองห้าหกห้า ซึ่งคำนิยามก็เปลี่ยนและอัปเดตให้เป็นไปตามยุคสมัยที่พัฒนาขึ้นในระบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะคำนิยามก็คือนิติบุคคลหรือบุคคลธรรมดานะคะที่ได้รับมอบอำนาจจากผู้นำเข้าเราอาจจะใช้คำว่าผู้นำเข้าหรือผู้ส่งของออกนะคะแต่กรมศุลกากรขอใช้คำว่าผู้นำเข้าผู้ส่งของออกหรือผู้นำของผ่านแดนหรือผู้ขอไทยลำเพราะกลุ่มนี้เราเรียกว่าผู้ประกอบการทั้งหมดนะคะที่มีสถานะในการขึ้นทะเบียนกับกรมศุลกากรและเป็นผู้ที่ ว่าจ้างตัวแทนของหรือชิปปิ้งอีกทีนึงนะคะผ่านระบบปฏิบัติงานอิเล็กทรอนิกส์ก็คือระบบ paperless นะคะโอเคนี่ก็คือคำนิยามที่ฟ้าดึงมาจากตัวประกาศกรมศุลกากรเลยนะคะแต่